ลูกชายพารวย ยี่สิบ ล้านหาเองได้ตั้งแต่ สาม ขวบ เปิดคฤหาสน์หรูหลังใหม่ บีมออย ซื้อไว้ใหญ่กว่าเดิม รอรับแฝดคู่ สาม ชายหญิง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆ สำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวย ออย อติพร ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้ไม่นาน ตอนนี้ก็มีทายาทน้อยๆ มาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้ว สี่ คน อย่างน้องพีและน้องที และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารัก อย่างน้องไอวา น้องอัญญา ซึ่งกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูเลยจ้า แถมยังเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนอีกด้วย เพราะแต่ละครั้งที่หนุ่มบีมและภรรยาออกมาอวดความน่ารักของลูกๆ ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับและบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยจ้า แหม่แม้ก็ทั้งขาวน่ารักและจ้ำม่ำซะขนาดนี้ ใครจะอดใจไม่ให้รักได้ยังไงไหวกัน แถมยิ่งนานวันก็ยิ่งทวีคูณความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆหลงกันจนหัวปักหัวปรำเลยจ้า ล่าสุดในช่อง YouTube ของหนุ่มบีม อย่างบีมออย Channel ได้พาแฟนๆไปดูบ้านหลังใหม่ของครอบครัวที่อยู่จังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นบ้านพักของพี่เบียร์พี่ชายคนนั่นเอง ซึ่งงานนี้หนุ่มบีมและสาวออยไม่ได้ไปกันแค่สองคนเท่านั้น แต่ยกไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ซึ่งหนุ่มบีมก็พาทัวร์บ้านทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นห้องกินข้าว ห้องดูทีวี ห้องครัว ต้องบอกเลยว่าบ้านหรูหราอลังการมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังตกแต่งภายในบ้านไม่เสร็จก็ตาม เรียกได้ว่าน่าอยู่มากจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นครอบครัวของหนุ่มบีมก็ได้พากันไปไหว้พระทำบุญตามวัดต่างๆ และพากันไปให้อาหารปลา ก่อนที่จะพากันไปกินข้าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาของคนในครอบครัวจ้า ซึ่งทุกคนดูสนุกสนานกันมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากจริงๆ ดูแล้วก็อดที่จะยิ้มตาม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆ ถึงชื่นชอบและชื่นชมครอบครัวนี้กันอย่างมากมาย งานนี้คงต้องขอฝากตัวเป็นแฟนคลับอีกหนึ่งคนแล้ว ล่าสุดออยได้โพสต์รูปภาพกระซิบข้างหูไอ้ไข่พร้อมระบุข้อความว่ามันเป็นความลับนะคะน้องไข่รอบที่สาม ซึ่งงานนี้หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่ามันมีออยบีมกวีลุ้นข่าวดีมีแฝดคู่ที่สามหรือไม่แต่อย่างใดนะ